ตัวนี้ก็ได้ตัวกินแมลงก็ได้แต่ไม่ใช้เว้ยต้องใช้ต้องใช้แล้วเกเล็กก็หายไปด้วย
ไม่ใช่ไปอยู่กับสไปโน
เฮ้ยไปไหนกันหมดวะ เกเล็ก damage 19เร็ว2โอ้ออกซิเจนอ๋อออกซิเจนเยอะไอ้เหี้ย ว่าแล้วเชีย
อุ้ยมันต้องจะเล่นกูแล้ว
ไม่เห็นมันเลยวะ
อุ้ยเกือบโดน เฮ้ยมันมาหากู โอเคมันมาหากูละ เฮ้ยตาแดงก่ำเลยตะเกีย ตาแดงก่ำเลย
กูใช้เกเล็กนะ
เอาแล้วเลย
เพื่อความชัวร์
เลือดมันเหลือ 2,900 ละมันโดนไอ้
ดูไปเอาฟีโรโมนแป๊บ
โดนไอ้ นั่นตีอะ
มึงยิงเอานะ โดนอะไรตีอะ
ไอ้หลังมีคนตี
ไม่รู้ว่า status ของไอทีเล็กกับ status ไอ้นี่มันจะรวมกันเปล่านะเวลาเราจับมันได้ หวังว่านะ
อุ้ยมันไล่กูมันไล่กู ไม่นะอย่าไล่กู หลบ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 เด็กกันไปจีตอนฮบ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 โหโหโหเฮ้ย เฮ้ยกูโดนกูโดนกูโดนเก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 ของจริง
อืม
เยี่ยม
ไม่เชื่อ
เออ เออ มันไล่กูอย่างเดียวเลยอ่ะ มันไม่ปล่อยกูไปเลยอ่ะ กูวนละไอ้เหี้ยวนลูป งั้นกูรอมาป้าเลยละกัน
มึงต้อง
โอเคมันนี้
ฮะ ล่อไปบ้านก็โดนป้อมปืนกูยิงดิ
โอเคโอเคเฮ้บเฮ้บเฮ้บหลบหลีกแบบดิจิตอล
มันอยู่ไหนกันนะ ตอนเนี้ยพวกมึงอยู่ไหนกัน
บนเขาสูงสุดเอเวอเรสต์
โอ้
ตรงนั้นแหละ
เขาสูงอีกแล้ว
ไม่ไล่กูละ ตรงเราจับนกตอนแรกกูรอมาตรงแบบจับนกตอนแรก
มันข้ามไปขนาดนั้นได้ยังไงวะ
กูรอมาเอง
มันก็ล่อมาให้ดีๆเลยดิกูเดินบนเขาแล้วเนี่ย
มึงบอกไม่ให้รอนะกลับบ้านไงกูไม่รอไง
กูอ้อมเขาแล้วตอนเนี้ย
ข้ามเขามาเลยน้อง
ข้ามเขาแล้วกูอ้อมเขา มึงอยู่ไหนตอนเนี้ย
ดูบึงกาฬสินธุ์
โอ้
กำลังตีกับตัวอะไรอยู่วะนะไปดูก่อน ตีกับงูนี่หว่าไอ้เหี้ย ถอยกลับก่อนละกัน
มาละเหยื่อ มึงพร้อมยัง มึงจะจับตรงไหนกันเนี่ย
ให้กูรอ
มันไปนู่นแล้วไม่กูต้องไปล่อมัน
มันเนี่ยมันอยู่ข้างหน้าเราไง
โอ้โหอยู่นู่นเลย
มันกินไปทั่วละ
กูลองไป ไม่ได้ใส่เกราะด้วยชิบหายแล้วถ้าเกิดพ่นเฮียใส่กูแตกแน่เลย
ปิสปิสเลย เฮ้ย
มึง
มันเอากู
มึงไปทำไมมึงทำไมมันสับมันเอ้ยมันไงเอากูแล้วเอากูแล้ว
จะตายแล้ว 300
ยิงเออ เฮ้ยเดี๋ยวนะรอก่อน
200
เฮ้ย เดี๋ยวรอก่อนรอก่อน
อีกครั้งหนึ่งเหรอหมายถึง
เฮ้ยรอก่อนรอก่อน
มันจะกินเอ้ยจะตายแล้วอีกหนึ่งขีดหนึ่งขีดหนึ่งขีด
กูกำลังนั่งดูมันอยู่
เอ้ามันเพิ่มแล้วอ่ะ เอ้า
สินสินสิน
มันตีตัวอื่นแล้วอะอะไรวะ งงวะ มันไม่เอามึงเหรอ
รออยู่รออยู่
ไม่กัดอ่ะ
เฮ้ยมึงน่ายิงมาได้นัดหนึ่งนะ
ไปละกูยิงละ
เฮ้ยเฮ้ย อีกนัดหนึ่งดิ
ได้โดน
โอเค
เดี๋ยวร้อยละ
มันไม่ทำอะไรกูเลยวะ
มันกัดจริงเอ้ยมันขึ้นแดงแล้วขึ้นแดงแล้วแดงแป๊ดเลย นายไงกำลังกัดอยู่กำลังกัดอยู่ กัดแล้ว
อ๋อนี่ไงกูได้กูใส่เชื้อละ ต้องกดใช้
ดูหรอ
หรือเปล่าวะ กูไม่รู้เอ้ยเดี๋ยวดูก่อน
กูลองดูยังห่างยังห่วงอยู่ แอบลังเห็นอยู่
เฮ้ยโดนแล้วนี่ไงจิ้มแล้ว
กูโดนเกียนกูโดนเกียน
มันจิ้มแล้วมันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วหนีไปแล้ว
จะฟักตัวปะมึงจะฟักตัวในตัวมึงปะอย่างเอเลี่ยนอะ
พักตัวอีก8 นาที
ให้กูฆ่ามันเลยปะตัวแม่
ฆ่าใครไม่ต้องไม่ต้องปล่อยไว้ปล่อยไว้ ปล่อยไว้ไปเลย
<laughs> ปล่อยไว้ ตามธรรมชาติของมัน
ดูก่อนดูก่อน
ตัวแม่มันยังมีประโยชน์ไหมตัวแม่
มีแล้วก็มีอีกอันนึงอ่ะ <laughs> มันเลิกไล่กูยังอ่ะ
อ๋อมึงมีสองปรสิตเหรอ
ใช่ใช่
เลิกไล่แล้วเลิกไล่แล้ว
ทำไมไม่เลิกไล่กูวะ
เอา
ยังกัดกูอยู่นี่ไง
กูรอเองกูรอเอง
ต้องยัดเนื้อปะเนี่ยไม่งั้นมันตายก่อนที่จะคลอดอย่างเงี้ย
ไม่ตายไม่ตาย
ไม่กูยัดเฉย
เฮ้ยแมลง สัตว์กัดต่อยทาถูทาถู
ๆอย่างน้อยให้มันทัน3 นาทีอะ ถ้าเกิดไม่ทันก็กระถึงบ้านน่าจะมีหมูมา
หมดหมดหมด
ตรงนี้แหละตรงนี้แหละฝึกตรงนี้แหละ เออหลังบ้าน หลังบ้านเราโอเคใช่ปะ
ไม่มีแล้ว
เอาหลังบ้านนี่แหละ หลังบนบ้านกูอะ ไปเอาหมูมาที ฉันเกรงว่าอาจจะไม่ทันไม่งั้นทีเล็กตายก่อนแน่
รับแซบ
เฮ้ยหรือว่ามันจะตายอยู่แล้ววะเดี๋ยวดูว่า
ถ้ามึงกินเลือด
เชี่ยไม่น่าทันเปล่าวะ
มึงกินเลือดแล้วมึงลดเลือดจะเพิ่มปะ หมู
เพิ่มเพิ่มเพิ่ม
หิวเลือด แบบ300% เชียร์เพิ่มอยู่ ลาก่อน ทีเล็ก เกเล็ก เราคิดถึงนายตลอดไป5 4 3 2 1ไม่ตาย
แบะ
เฮ้ย อุ๊ยเอ้า
ไหนอะ
มาแล้วอ่ะ เป็นพวกเราไหมอุ้ยเป็นพวกเรา
พวกเรา
อุ้ยเอ้าไป มาแล้วอ่ะ
น้ำหนักเท่าไหร่อ่ะ1,400 1,200ใช้ได้อยู่
เวลเท่าไหร่อ่ะ
21
เอ้า
มันบินเร็วขนาดไหนวะน้ำหนักพันกว่าน่าจะพอแบกเราได้มั้งสบายเลยละ ยางเราก็มีอยู่ เอามาเข้าบ้านมา
อืม มันเหมือนตั๊กแตนผสม
กุ้ง
ผีเสื้อ
<laughs> กูไม่รู้ว่ากุ้งอย่างเดียวเลยตอนนี้กูหิว
ตั๊กแตนผสมผีเสื้อผสมแมงมุม ผสม มดแดงไอ้มดแดง
กุ้ง
ผสมทุกอย่างเลย ไปตายไปตายถ้ากูยิงมัน
อ้าวกูเผลอแดกขี้กูแดกปุ๋ยเข้าไป กูจะโต เราน่าจะเอาแท็กมาติดใส่มันไว้เนาะจะได้รู้มันอยู่ไหน
<laughs> ติดใจเลยหรอวะ
อืม
ไปหนึ่ง ไปดูบนก่อน ให้กูยิงยัง
กูรออยู่ยัง
อุ้ย
กูยิงมันเกือบตายแล้ว
เลือดเหลือ150แล้วอ่ะ
<laughs> มึงอยู่ไกลๆรอสักแป๊บนึงก่อน มึงยิงสนับสนุนกูจากไกลๆก็ได้เฮ้ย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  ยังวะเอาแล้ววะแล้ววะ
ปล่อยเชื้อแล้วปล่อยเชื้อแล้ว กูฆ่าแม่งเลยดีไหมนี่กูไม่ไหวแล้ววะตัวนั้นอ่ะ
เอาเลยเอาเลย
มันอยู่ไหนวะ
นั่นขบวนบินหนีไปนู่นแล้ว
จะไปไหนน้อง ไม่พี่กัดซะดีๆมึง
ยิงจะตาย
ขี่มันกลับบ้านก็ได้วะเฮ้ยหนีกู
แล้วว่าเราฆ่ามันดีกว่าไหม
เอา
ไม่ช่างมันเถอะคลิปก็ได้ อะไรวะกูเห็นอะไร level up เนี่ยมึงไม่เอาไม่เอา level up มาบังกูไอ้เหี้ยนี่ แม่งเอ้ยมึง level up อะไรมึงโดนเขาแทงเนี่ย เวลเสามึงเนี่ยนะ
อันนี้ VP เลยนี่ <laughs> ตรงเนี้ยไม่ไปใช้อะไรละ VP เลย
แล้วเราจะเอาอาหารหาได้ยังไงอะอยู่ใกล้กันขนาดนี้
เออวะ
อ๋อกูเห็นละเออเดี๋ยวกูดูก่อนว่ามันต้องทำยังไงเออเห็นมีเรามีของเรามีของ
สรุปแม่งเราไม่จับไอ้นั่นละ จับสัตว์น้ำละ
อืม
เราจับตัวนี้แทน
เจอสัตว์ปีกก่อน
<laughs> สัตว์ปีกขี้กระตึกหนังหมาเฮีย
โอ้โห ไอ้เหี้ยด่าเสร็จแล้วเลย บิ๊กโบมึงจะแปลงร่างแล้วสิน
ลาก่อนนายจะเป็นเอเลี่ยนเอ็กโบรคนต่อไปชิบหายแล้วกูติด
ลงเลยลงเลยสินลงจากหมูเลย
กูติดอุ้ยฟักแล้ว
เฮ้ยสีแดงด้วยสวยสวยเวลเดี๋ยวดูเวลก่อนเวล 7
อุ้ยสีแดง ไม่เอ้า ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวสุ่ม
Coming Olo
มึงจะอิมปิ้นหรือจะให้กูอิมปิ้น
มึงเลย กูทำไม่เป็น
เดี๋ยวเรา เย้ยไหนดูดิไม่เกี่ยวอ่ะอิมปิ้นเอ้ามันกินเข้าไปแล้วเหรอข้างไหนไม่เห็นมีอิมปิ้นเพิ่มเลย
ไม่เกี่ยวละ
ไอ้นี่นี่ มึง
คือแบบ
ถึงเวล7กูเวล5มันเอาเวล7มาให้กูไอ้สัส
เออไอตัวก่อนแม่งยังเวลเยอะกว่าอีก
มึงเพศอะไรอ่ะโอ้เพศชาย หามึง
ตัวนั้นล่ะ
แปลว่าน่าจะสุ่มป่ะหรือว่ามันลดมันสุ่มตามเวลพ่อแม่มันปะ ตามเวลตามแม่มันปะ
ตัวแม่ตอนนั้นเวล 38มั้งจำไม่ได้
เวล 40เป็นเวล 12 40 กว่า
38หรือ 40เออ40กว่า
เออ
คือทฤษฎีแม่งมีหลายอย่างในตอนเนี้ย
มามามา <laughs> ปรุงแดงเหรอเนี่ย
เออ
อันนี้ปรุงทอดหมดเลยเนี่ย
รีได้เนี่ย
อันนี้เรียบร้อย
อันนี้กุ้งยังไม่สุกได้กูเอาเนี่ย บวก5%อ่ะปิดคลิปได้ดีกว่า
<laughs>
<laughs>